สวัสดีครับ บทสัมภาษณ์ล่าสุดของคุณทักษิณชินวัตรนี่ก็ยังเป็นประเด็นร้อนเลยนะครับ มีคนพูดถึงเยอะมาก วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกกันหน่อยจากมุมมองของนักวิเคราะห์การเมืองสองท่านนะฮะ คุณพนิกาวานิชกับคุณสาธิตวงศ์หนองเตย ที่เขาไปวิเคราะห์ไว้ในรายการถกไม่เถียง เราจะมาลองสกัดดูกันครับว่า พวกเขามองเห็นนัยสำคัญอะไรซ่อนอยู่บ้างจากบทสัมภาษณ์ครั้งนี้ เริ่มที่ ท่าทีของคุณทักษิณก่อนเลย คุณพนิกาเขาสังเกตว่าดูไม่เหมือนเดิมนะ
ยังไงคะ ไม่เหมือนเดิมนี่คือ
คือเขาบอกว่าดูมั่นใจน้อยลงไป แบบเหมือนกำลังแบกอะไรบางอย่างอยู่ อาจจะของรัฐบาลของพรรคอะไรแบบนี้ ต่างจากภาพจำเก่าๆที่เราเห็นว่าเขามั่นใจเต็มร้อยตลอดเวลา
อ๋อ ค่ะ น่าสนใจนะคะ เพราะมันไปตรงกับที่คุณสาธิตก็สังเกตเห็นพอดีเหมือนกัน เรื่องจังหวะมือสั่นของคุณทักษิณนะคะ
อือหือ
คือแม้ว่าปากจะยืนยันว่า ผมยังอยู่นะ ยังทำงานได้ แต่แบบภาษากายมันอาจจะบอกอีกอย่าง อาจจะสะท้อนความกดดันหรือความเปราะบางบางอย่างที่เราไม่ค่อยเห็นกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งไอ้ความขัดแย้งตรงนี้แหละ ระหว่างคำพูดกับการแสดงออกเนี่ย อาจจะเป็นประเด็นสำคัญที่เราต้องจับตาดู แล้วเรื่องเนื้อหาล่ะครับ ดูเหมือนทางคุณพนิกาจะ ค่อนข้างผิดหวังนิดหน่อยไหม
ค่ะ เหมือนจะผิดหวังที่เน้นเรื่องเกมการเมืองเยอะไปหน่อย
ครับ การโจมตีโดยเฉพาะที่เหมือนจะพุ่งเป้าไปที่พรรคสีน้ำเงิน
ก็คือพรรคภูมิใจไทยโดยในนี่แหละค่ะ
ใช่ มากกว่าที่จะนำเสนอวิสัยทัศน์นโยบายใหม่ๆ คือเรื่อง AI Data Center ก็พูดถึงนะ แต่เหมือน
ผิวเผินไปนิดนึง
ใช่ครับ ไม่ได้ลงลึก
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วก็มีเรื่องเล่าว่าคนอยากเป็นนายก เพราะเชื่อหมอดูอะไรทำนองนั้นด้วย
อืมซึ่งคุณสาธิตก็มองคล้ายๆกันค่ะว่า เป้าหมายหลักของการสัมภาษณ์ครั้งเนี้ยเหมือนจะเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองมากกว่า ว่า
อ๋อ
อำนาจต่อรองเนี่ยยังอยู่ที่คุณทักษิณนะ
อ๋อ แสดงพลังว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ อย่างการโยนชื่อแคนดิเดตนายกออกมาทั้งคุณอุ้งอิง คุณชัยเกษม หรือก็ทั้งพูดถึงการยุบสภา มันเหมือนเป็นการบอกว่า เอ้า ตัวเลือกทั้งหมดอยู่ในมือฉันนะ
ครับครับ
คุณสาธิตถึงกับเปรียบเทียบว่าเป็นสไตล์แบบทรัมป์เลยคือ สร้างแรงกดดันให้คู่ต่อรองก่อนให้จนมุมก่อน
เพื่อคุมเกมทั้งหมด
ถูกต้องค่ะ ซึ่งมันก็อาจจะสะท้อนว่าสถานการณ์ตอนนี้มันบีบคั้นให้ต้องเน้นเรื่องการต่อรองอำนาจ มากกว่าจะมาพูดเรื่องนโยบายยาวๆแล้ว
น่าคิดครับ แล้วประเด็นเรื่องโทรศัพท์หาฮุนเซนล่ะครับ อันนี้ก็ดูมีรายละเอียดที่ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้คุณพรรณิกาชี้ให้เห็นเลยว่า มันมีจุดที่ไม่สอดคล้องกันอยู่ อย่างเรื่องใครเป็นคนโทรจริง ๆ เทียบกับที่คุณแพทองธารเคยแถลงไว้นะคะ
อือฮึ แล้วก็เรื่องการไปพูดคุยเรื่องระดับประเทศกันในโรงแรมอีก
ค่ะ รวมถึงการมีอยู่ของคนที่ชื่อพี่ฮวดที่ถูกอ้างถึงในการติดต่อครั้งนั้นด้วย มันก็ดูมีความไม่ชอบมาพากลอยู่
ครับผม
ในขณะที่คุณสาธิตเนี่ยเขาจะมองข้ามดีเทลพวกนี้ไปเลยนะคะ คือเขามองไปที่นัยยะที่มันสำคัญกว่านั้นมากกว่า
เช่นอะไรบ้างครับ
ระบบราชการในโรงแรม 2. เนื้อหาที่มันหลุดออกมาเนี่ยมันสร้างความเสียหายนะ แล้วก็ 3. การที่คุณทักษิณเล่าเรื่องความขัดแย้งระหว่างประเทศ เหมือนกับเป็นเรื่องส่วนตัวเลย แบบลุงสองคนทะเลาะกันอะ
ลดทอนความสำคัญไปเลย
ใช่ค่ะ มันลดทอนความสำคัญของปัญหา แล้วก็อาจจะส่งผลต่อภาพลักษณ์การต่างประเทศของไทยได้ด้วย คือการจัดการเรื่องใหญ่ขนาดนี้เหมือนเป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ย มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับกลไกอำนาจรัฐหรือเปล่า อันนี้น่าคิดนะคะ
นั่นสิครับ ซึ่งมันก็โยงไปถึงคำถามที่คุณสาธิตตั้งไว้อย่างแรงเลย
คำถามไหนคะ
ที่ถามว่าคุณทักษิณเป็นใครมีตำแหน่งอะไร ถึงได้สามารถพูดเหมือนสั่งการเรื่องนู้นเรื่องนี้ได้ อย่างเรื่องให้ไปตรวจสอบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือการแสดงความเห็นเรื่องความเคลื่อนไหวทางทหารอะไรพวกนี้
โอ้โห คำถามนี้แรงจริงค่ะ
ใช่ครับ มันสะท้อนความกังวลเรื่องบทบาทที่มันดูจะทับซ้อน หรืออาจจะเกินเลยไปหรือเปล่า
ซึ่งประเด็นนี้คุณสาธิตชี้ไปถึงความเสี่ยงทางกฎหมายเลยนะคะ
ครับ
ทั้งเรื่องการแทรกแซง การบริหารราชการแผ่นดิน ที่อาจจะเข้าข่ายม.157 สำหรับข้าราชการที่อาจจะไปรับคำสั่งนอกระบบมา
อือหือ
รวมถึงคำถามว่าแล้วข้อมูลละเอียดอ่อนอย่างข้อมูลแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวจีนเนี่ย คุณทักษิณเข้าถึงได้อย่างไร มันเป็นข้อมูลลับทางราชการหรือเปล่า
ประเด็นใหญ่เลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ไปเชื่อมโยงกับที่คุณพนิกา มองว่าการที่คุณทักษิณต้องออกมาเล่นบทบาทนี้เองออกหน้าเองเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าสถานการณ์ในพรรคหรือในรัฐบาลตอนนี้มันอาจจะ ควบคุมได้ไม่ง่ายเหมือนเดิมแล้วหรือเปล่า
เหมือนคุณแพทองธารอาจจะยังเอาไม่อยู่อะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นค่ะ จนคุณทักษิณต้องใช้เครดิตตัวเองลงมาค้ำไว้ เหมือนเป็นไพ่ใบสุดท้ายเป็นการเดิมพันที่สูงขึ้น
สรุปแล้วบทวิเคราะห์จากทั้งสองท่านนี้ก็ดูจะชี้ไปในทิศทางคล้ายๆกันนะครับ ว่าบทสัมภาษณ์ครั้งนี้ของคุณทักษิณเนี่ยดูเหมือนจะเน้นไปที่การพยายาม control เกมการเมือง
ค่ะ ภายใต้สภาวะกดดัน
ใช่ มากกว่าที่จะมุ่งนำเสนอวิสัยทัศน์ใหม่ๆ ซึ่งมันก็เผยให้เห็นทั้งความพยายามที่จะรักษาอำนาจไว้
และในขณะเดียวกันก็อาจจะเผยให้เห็นความเปราะบางบางอย่างออกมาด้วย
ครับผม
ค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อกันนะคะว่า การที่มุ่งเน้นไปที่เกมอำนาจ การต่อรองมากกว่าเนื้อหานโยบายจริงๆเนี่ย ประกอบกับข้อสังเกตเรื่องบทบาทที่อาจจะดูเหมือนเป็นการแทรกแซงกลไกปกติแบบนี้ มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับเสรีภาพแล้วก็ทิศทางการเมืองไทยในอนาคตอันใกล้นี้บ้าง
โดยเฉพาะเมื่อมองไปถึงฉากทัศนะต่างๆ ที่ถูกโยนขึ้นมา ทั้งเรื่องยุบสภา
หรือแม้แต่ความเป็นไปได้ของการปรับสมการอำนาจในรัฐบาลชุดปัจจุบัน หรืออาจจะเป็นชุดใหม่เลยก็ได้นะคะ อันนี้น่าติดตามค่ะ